มาถึงช่วงสุดท้ายกับรายการชีวิตพิชิตดวงแล้วนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดไปอย่างรวดเร็วนะคะดังนั้นเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตนะคะแจ้งช่องทางอีก2ช่องทางไว้ก่อนละกันนะคะเป็นช่องทางอื่นที่คุณผู้ชมนั้นสามารถส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและปัญหาข้อความคำถามต่างๆเข้ามาได้นะคะนั่นคือทางอีเมลค่ะ
ครับ
miracle_ch@hotmail.com นี่ขึ้นทางหน้าจอแล้วนะคะอันนี้สะดวกมากเลยสำหรับใครที่เล่นคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะคะใช้อินเทอร์เน็ตเป็นประจำหรือว่าทางจดหมายนะคะก็เขียนจากหน้าซองถึงรายการชีวิตพิชิตดวงค่ะ 27/1 หมู่ 4 ตำบลบางม่วง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี รหัสไปรษณีย์ 11140 นะคะ แล้วก็เรื่องราวที่อาจารย์นำมาพูดในวันนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะสรุปแบบสั้นๆ ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรื่องราวของเรือคู่หมดไปแล้ว วันนี้เป็นเรื่องราวของมฤตยู
<laughs> เรื่องของมฤตยูครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่า ในทางโหราศาสตร์เนี่ยเราบอกว่ามันจะมี2ระบบปฏิทินก็คือปฏิทินแบบไทยซึ่งปฏิทินแบบไทยเราบอกว่ามฤตยูได้ย้ายเมื่อปีที่แล้ววันที่6 มีนาคมของปี59แต่ปฏิทินสากลทั่วโลกกันเนี่ยได้บอกว่ามฤตยูจะย้ายเข้าราศีเมษเนี่ยวันที่8
ค่ะ
เมษายน 60 ที่จะถึงนี้
ค่ะ
เป็นการย้ายถาวรสิ่งหนึ่งที่ท่านผู้ชมควรทราบก็คือว่ามฤตยูที่ย้ายเข้าสู่ราศีเมษเนี่ยจะมีผลกระทบนะครับกับคนจำนวน5ราศี
ค่ะ
ราศีแรกก็คือราศีเมษเน้นเป็นทางด้านสุขภาพการย้ายถิ่นฐานความเครียดและความขัดแย้งเพราะฉะนั้นราศีนี้ต้องดูแลเรื่องสุขภาพให้ดีอันที่สองก็คือพวกกรกฎจะเป็นในเรื่องการงานการเปลี่ยนแปลงเรื่องธุรกิจการงานการสร้างธุรกิจใหม่นะครับและแรงกดดันที่มาจากเรื่องผู้ใหญ่และงาน
อืม ค่ะ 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 อืม
นะครับส่วนราศีที่3เนี่ย
ราศีตุล
ราศีตุล
ค่ะ
พวกนี้ก็จะเป็นในเรื่องชีวิตคู่ความสัมพันธ์ระหว่างหุ้นส่วน
ค่ะ
นะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับคนถิ่นไกลนะครับเพราะฉะนั้นคนราศีตุลจะเดินทางบ่อยขึ้นนะครับแล้วก็ต้องพบกับคนต่างถิ่นมากขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับถัดมาก็คือพวกพิจิก
ค่ะ
พิจิกนี่ก็เตรียมตัวเรื่องอาชีพใหม่งานใหม่แล้วก็ภาระงานที่หนักและเครียดขึ้นสิ่งที่ต้องระวังควบคู่ไปด้วยก็คือมักจะมีโรคแปลกๆที่เกี่ยวกับส่วนบนของศีรษะก็คือ
ค่ะ หูตาจมูกค่ะ
ปากหูคอจมูกนะครับต้องระวังนิดนึงแต่ไม่ได้รุนแรงนะเพราะไม่ใช่โรคเรื้อรังอะไร
ค่ะ
นะครับส่วนราศีสุดท้ายที่ต้องระวังก็คือมังกร
ค่ะ
คนราศีมังกรจะมีการย้ายถิ่นฐานไปสร้างรากฐานใหม่แล้วก็ต้องพลัดพรากจากคนดั้งเดิมคนเก่าคนแก่หรือคนที่อยู่ในสังคมเดิมต้องจากไปเพื่อไปสร้างรากฐานในสังคมใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะบางทีก็บางคนก็จะมีโอกาสไปสร้างครอบครัวด้วย
ค่ะ
งั้นก็มีทั้งหมด5ราศี
อันนี้เป็นกระทบต่อบุคคลโดยตรงนะคะกับ 5 ราศีหรือ 5 ลัคนาราศีนี่เองแต่ว่ามันก็มีเรื่องของภาพใหญ่ที่มันจะกระทบดวงเมืองเหรอคะอาจารย์
โดยตรงใช่ครับ 5 ราศี ครับ ใช่ครับดวงเมืองด้วยคือเวลามฤตยูย้ายเข้าสู่ดวงเมืองประเทศไทยจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องเกี่ยวกับหลายๆอย่างเช่นการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมของประเทศนะครับเช่นอย่างที่เรากำลังพูดอยู่ว่าประเทศไทยกำลังจะพัฒนาไปเป็นดิจิทัล
ค่ะ อืม
4.0 นั่นคือเรื่องจริงที่จะต้องมาแน่นอนละ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นหมายความว่า มันจะมีการเปลี่ยนแปลงระบบตั้งแต่ระบบบริหารปกครองประเทศระบบการใช้ชีวิตต่างๆในสังคมและมันจะถูกเปลี่ยนใหม่หมด
ค่ะ ตอนนี้มันก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบ้างแล้วนะคะอย่างที่เราทราบกันเนาะ
ใช่ครับมันก็จะเห็นภาพอยู่หลายๆอย่างเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริหารประเทศการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
กฎหมายการเปลี่ยนแปลงสังคมทุกอย่างเปลี่ยนหมดทั้งเศรษฐกิจการเงิน
ค่ะ
และรวมทั้งอาชีพต่างๆของสังคมไทยจะเริ่มเปลี่ยนไปหมด
ค่ะ แต่มันก็ไม่ใช่แค่ภายในประเทศเราถูกไหมคะ
ใช่ครับไปทั่วโลกเลยครับ
ทั่วโลกเลยนะคะ
ทั่วโลกครับเพราะเป็นการเปลี่ยนยุคสมัย
ค่ะ
เป็นการเปลี่ยนยุคสมัยสิ่งหนึ่งที่อยากฝากให้ท่านผู้ชมทราบก็คือว่าท่านผู้ชมอย่าหยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับ
ค่ะ
ต้องใช้คำพูดคุณแพรว่าเมื่อกี้ตื่นตื่นตื่น
ตื่นนะคะให้ทันกับสถานการณ์ของโลกนะคะสถานการณ์ของธุรกิจคืออย่าง
นะ ใช่ครับ
เราทราบกันอยู่แล้วชีวิตเรามันอยู่กันด้วยปากท้องนะคะเราก็ต้องหารายได้ถ้าเกิดเรามัวแต่ช้าล้าหลัง
ครับ ใช่ครับ
อยู่ดีที่เราเคยทำมามันประสบความสำเร็จมากมันก็จะตายลงไปได้
ใช่ครับคุณ อยากให้ผู้ชมฟังนะครับว่า ท่านผู้ชมจะต้องเริ่มพัฒนาจากสิ่งที่มีมาแต่เดิม
ค่ะ ค่ะ
ให้ทันยุคทันสมัยและเป็นสิ่งใหม่ๆ
ค่ะ
ไม่ควรย่ำอยู่กับที่
ค่ะ
เรียนรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่เรียนรู้สังคมใหม่ที่กำลังจะก้าวเข้ามามีบทบาทต่อชีวิตเรา
ค่ะ
เรียนเครื่องไม้เครื่องมือสิ่งที่จะถูกเปลี่ยนไปในอนาคต
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารระบบสื่อสารคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตต่างๆซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตของเราและเปลี่ยนทั้งโลก
ค่ะ นะ
เตรียมตัวนะครับ
ค่ะก็ดาวมฤตยูเข้าสู่ราศีเมษ7 ปีด้วยกันนะคะถ้าส่วนตัวส่วนบุคคลเนี่ยราศีเมษก็ต้องระวังเป็นอันดับ 100% เลยนะคะแต่ว่าในภาพใหญ่เนี่ยทุกคนก็ต้องตื่นตัวอยู่เสมอไม่ใช่เพียงแค่ชาวราศีเมษเท่านั้นนะคะวันนี้รายการก็หมดเวลาลงแล้วสามารถติดตามชมนะคะย้อนหลังได้ทาง
ใช่ครับ
YouTube Miracle Channel TV Thailand กลับมาพบกันได้ใหม่ในวันอังคารหน้าเวลาเดิมนะคะ 4:30 ถึง 6 โมงเย็นวันนี้พลาและอาจารย์วิเชียรลาไปก่อนสวัสดีค่ะ